สวัสดีเพื่อนๆครับ หลังจากที่ BITCOIN ดีดตัวสู่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์เมื่อวานนี้นะครับ วันนี้ก็เกิดสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นครับ ทั้ง BITCOIN และก็เอาคอยหลากหลายเหรียญนะก็ทรงๆตัวนะครับ ซึ่งผมมองว่าน่าจะมีการย่อพักตัวเกิดขึ้น การย่อพักตัวต่อจากนี้เนี่ยผมมองเป็นโอกาสในภาพระยะสั้นนะครับ ว่าตลาดเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวไปต่อได้ ซึ่งผมให้นัยสำคัญเป็นเพียงแค่ในภาพระยะสั้นไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากโมเมนตัมของแรงซื้อเนี่ยยังค่อนข้างที่จะอ่อนแรงครับ ฉะนั้นแล้วผมหมายความว่าตลาดเนี่ยอาจจะเกิดความน่าเบื่อภายในเดือนนี้ไปก่อน หรือเป็นการสะสมพลังเพื่อที่จะไปต่อในช่วงของเดือนถัดไป ก็อิงตามสถิติด้วยนะครับ เพราะนักเทรดอีกหลากหลายรายครับ หรือนักวิเคราะห์ชาวต่างชาติ ยังคงได้คาดการณ์และมองว่า BITCOIN เนี่ยนะครับจะดีดตัวสู่ หนึ่งแสนสามหมื่น เหรียญเป็นอย่างน้อย ไอเดียการเทรดต่อจากนี้จะเป็นยังไง เราฟังในคลิปนี้กันเลยครับ ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สาม เดือนหนึ่ง และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงประเด็นที่ BITCOIN เนี่ยดีดตัวขึ้นมาสู่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์นะครับ ในวันนี้ผมก็มองเป็นการย่อพักตัวในภาพระยะสั้น เพื่อที่จะมีโอกาสนะครับดีดตัวไปต่อ ซึ่งผมย้ำอีกทีว่าไปต่อของผมเนี่ยในภาพระยะสั้นไว้ก่อนนะครับ ทำไมผมถึงใช้คำคำนี้ก็ลองรับฟังข้อมูลในวันนี้กันเลยครับ เพื่อนๆครับก่อนไปรับฟังข้อมูลในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ให้ผมกันหน่อยนะครับ ใครที่เพิ่งนำมารับชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตครับ ส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ไอเดียในการเทรดนะครับ แผนการเทรดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น crypto หรือ Forex ทองคำนะครับ เพื่อนๆกดสมัครหน้าช่อง YouTube ตกเพียงแค่เดือนละ หกร้อย บาทนะครับ จะมีการอัปเดตในโพสต์ของชุมชน และใครที่ไม่ได้มั่นใจวิธีในการสมัครนะครับ ก็จะมีสอนใน ดิสคอร์ด นะครับ เพื่อนๆเข้า ดิสคอร์ด มาได้เลยนะครับ เรามาอัปเดตภาพรวมกันก่อนเลยกันนะครับ ซึ่งนักเทรดหลายรายเนี่ยเขาได้มองว่า BITCOIN เนี่ยจะมีโอกาสดีดตัวไปที่ หนึ่งแสนสามหมื่น เหรียญอยู่นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมีการปรับตัวประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ดีดตัว เบรกทะลุช่วง เก้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ออกไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าในช่วงคริสต์มาสที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วเรามีแนวต้านที่ประมาณช่วง เก้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์นะ เราเบรกออกมาแล้วนะครับ เพราะว่าเรามีการดีดตัวสู่ประมาณ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าๆนะครับ ซึ่งแนวต้านถัดไปหรือสภาพคล่องก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณหลักประมาณ เก้าหมื่นเก้าพัน หรือผมตีเป็นตัวเลขกลมๆก็คือแสนเหรียญโดยประมาณนะครับ แล้วก็ช่วงขอบล่างของสภาพคล่องอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นสองพัน นะครับ เราก็ยังคงรับอยู่ แล้วก็จะเห็นได้ว่าเป็นการไซด์เวย์ค่อนข้างชัดเจนพอสมควรนะนะครับ แล้วก็ผมได้มองว่าระยะสั้นเนี่ยนะครับอาจจะยังมีการดีดตัวไปต่อนะ เพราะว่าเราไม่ได้มีการปิดหลุดเนี่ยช่วงประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์เลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นแนวต้าน ตอนนี้ก็กลับกลายมาเป็นแนวรับนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเจาะลึกให้ฟังอีกทีนึงนะครับ ในฝั่งของหน้ากราฟนั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราเปรียบเทียบกับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนักวิเคราะห์ก็ได้มองว่า แน่นอนนะครับราคาเนี่ยน่าจะมีโอกาสนะครับดีดตัวไปถึงช่วงประมาณแสนกว่าเหรียญนะแสนสามหรือแสนห้าหมื่นเหรียญนะครับราคาเนี่ยก็เกิดการ sideway เหมือนกันนะ sideway เป็นเวลานานนะครับเหมือนอย่างช่วงนี้ในช่วงของปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับและก็มีการดีดตัวขึ้นมาและย่อพักตัวเกิดขึ้นเหมือนที่จะแบบหลุดแนวรับแล้วนะครับเหมือนที่จะแบบจบขาขึ้นเป็นขาลงแล้วแน่แท้ ซึ่งเขาได้มองว่าในช่วงปัจจุบันเนี่ยเหมือนก็คือเหมือนอย่างตรงนี้นะครับที่มีการร่วงลงมาแต่ไม่ยอมหลุดแนวรับเดิมหรือปลายไส้เทียนเดิมทำให้ราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะไปต่อได้เนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นการ sideway นะครับและเกิดการยก low เกิดขึ้นนะครับเป็นสีขาวเป็นสีแดงแล้วก็สีขาวเป็นการยก low นะครับขาวแดงแล้วก็ขาวเนี่ยเป็นการยก low ซึ่งปัจจุบันเราอยู่ตรงนี้เขาเปรียบเทียบว่าเหมือนอยู่กับช่วงนี้ก็คือหมายความว่าตลาดเนี่ยน่าจะยังไปต่อได้ หรือถ้าเอาง่ายๆครับเราเปรียบเทียบ pattern จาก bull flag นะครับ bull flag ก็คือ pattern เป็นรูปธงนะครับก็คือ sideway ออกข้างนะเป็น channel ขาลงแบบนี้ พอ break แล้วเนี่ยก็จะไปต่อได้นะครับซึ่งเขาได้มองว่าในชุดปัจจุบันของเราเนี่ยเป็นช่วง reaccumulation phase นะครับหรือกำลังสะสมพลังใหม่ เตรียมที่จะไปต่อแล้วนะครับ target ที่นักเทรดหลายรายได้คาดการไว้ นักวิเคราะห์หลากหลายรายได้คาดการไว้ นั่นก็คือประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น เหรียญขึ้นไป จนถึงหลักแสนห้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับฉะนั้นเราก็อาจจะเป็นอยู่ในช่วงนี้ก็ได้ สิ่งสำคัญเลยเราโฟกัสเพียงแค่สัญญาณในการกลับตัวเนาะมันอาจจะไม่ต้องเป็นเหมือนอดีตก็ได้ หรือนักวิเคราะห์ชาวต่างชาติเขาอาจจะวิเคราะห์ผิดก็ได้ หรือคาดการณ์ผิดก็ได้ฉะนั้นเราโฟกัสว่ามันมีสัญญาณในการกลับตัวจริง ๆ หรือเปล่าเท่านั้นก็พอแล้วนะครับพอเรามาดูกันต่อในฝั่งของ Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยจะเห็นว่ามีเม็ดเงินยังคงไหลออกอยู่นะครับในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมาจริงๆไหลออกตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบ แล้วนะค่อนข้างไหลออกค่อนข้างเยอะไม่ได้มีแรงซื้อเหมือนอย่างช่วงต้นเดือนธันวาคมเลยนะครับฉะนั้นผมก็เลยมองว่าอย่างที่ผมได้บอกไปว่าแรงซื้อหรือโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอ่อนแรงนะส่วนหนึ่งก็มาจากเรากองทุนด้วยที่ไม่ได้มีการไล่ซื้อเพิ่มเติมเลยซึ่งพอมาดูในฝั่งของสภาพคล่องกว้างๆแล้วเนี่ยเป็นหลักเดือนเนี่ยก็จะเห็นว่ายังมีสภาพคล่องที่ช่วงประมาณ เก้าหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์เลยกันนะครับแล้วก็ประมาณหลักแสนเหรียญหรือแสนสามพันเหรียญหรือประมาณอพอเราขยับมาดูในฝั่งของกราฟเนี่ยมันจะเห็นว่าช่วง เก้าหมื่น ดอลลาร์เนี่ยก็จะอยู่แถวๆช่วงปลายไส้เทียนนั่นแหละเนี่ยที่ผมยังคงทำไว้อยู่เหมือนเดิมเลยแล้วก็จะเห็นว่าในฝั่งของ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยนะครับก็เริ่มที่จะอ่อนตัวแต่ยังคงอยู่ต่ำกว่าศูนย์นะผมก็เลยมองว่ามันอาจจะยังไม่ได้แข็งแรงแล้วก็ราคาเนี่ยยังไม่ได้กลับมายืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ แบบเต็มๆแท่งเหมือนอย่างในอดีตเนี่ยที่เขากลับมายืนได้แบบจริงๆนะครับหรืออย่างผมอาจจะรอตัวอย่างอย่างเช่นแท่งนี้ก็ได้นะครับที่กลับมายืนได้จริงๆก็ค่อยไปช้อนก็ได้นะผมอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าสวยที่สุดนะครับได้ราคาดีที่สุดได้ปลายไส้ที่สุดอาจจะไม่จำเป็นนะถ้าราคาเกิดการ sideway แบบเนี้ยผมจะไม่ค่อยชอบเทรดเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นช่วงทับมือเพื่อรอการ confirm ของผมซะมากกว่านะครับซึ่งในช่วง position ของผมก็ยังไม่ได้มีการเปิดทิ้งเอาไว้นะก็ยังคงรออยู่เหมือนกันเราย่อยภาพมาดูดีกว่านะครับในฝั่งของสี่ชั่วโมง ก็จริงๆแล้วเราจะเห็นได้จากสัญญาณ bullish divergence นะนะครับในชุดนี้นะครับเป็นการทำ lower low ของราคา แต่ว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยทำ higher low นะครับหรือ momentum ต่างๆทำ higher low นะครับซึ่งผมก็มองเป็นชุดในการ break อย่างที่ผมได้บอกไปในเมื่อวานนี้นะของ falling wedge นะครับ falling wedge เนี่ยก็คือ pattern ที่จะไปต่อนะหรือ break แบบนี้แล้วเนี่ยก็รอลงมาทดสอบนะครับว่าการ break ออกมาเนี่ยแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนนะถ้ามีแรงซื้อกลับเข้ามานะผมก็จะโฟกัสในการเทรดฝั่งขาขึ้นนะครับเพราะว่าสภาพคล่องก็อยู่แถวๆช่วงนี้เหมือนกันฉะนั้นผมมองว่าการเทรดฝั่งขาขึ้นเนี่ยยังคงได้เปรียบนะครับจุด ที พี ของผมเนี่ยก็จะมองไปที่ช่วง high เดิมไปก่อนนะอาจจะยังไม่ได้มองไปไกลมาก เพราะว่าผมอาจจะโฟกัสในภาพระยะสั้นไปก่อนนะครับเนื่องจากเอ่อ daily เนี่ยนะครับโมเมนตัมเนี่ยกำลังกลับขึ้นมาแล้วในฝั่งของ Stochastic ที่จะปรับตัวที่โซน overbought แล้วแต่ราคาเนี่ยไม่ได้ใกล้เคียงกับ high เดิมเลยนะพร้อมทั้งในฝั่งของการไปยืนเหนือ อี เอ็ม เอ เนี่ยก็ยังไม่ได้ยืนนะผมก็เลยมองว่าเออในชุดนี้เนี่ยผมจะมองเป็นการ sideway ของ Triangle อย่างที่ผมได้บอกไปในคลิปเมื่อวานนะอาจจะมองเป็นประมาณนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปต่อในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะอาจจะไปหลักแสนสามหมื่นเหรียญเหมือนอย่างที่นักวิเคราะห์ชาวต่างชาติได้มองไว้ก็ได้อ่ะเรามาดูในฝั่งของแผนเทรดกันต่อเลยกันนะครับก็จะดูในฝั่งของ หนึ่ง ชั่วโมงนะเป็นภาพย่อยๆที่ผมมองว่าจะใช้กดเทรดนะครับซึ่งผมจะมองเป็นการดีดตัวเพื่อไปทดสอบแนวต้านล่าสุดซะมากกว่านะครับซึ่งเป็นช่วงนี้ซะมากกว่า ผมแอบมองว่าอาจจะยังไม่ผ่านในครั้งนี้นะเพราะว่าการดีดตัวเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิด bearish divergence ค่อนข้างสูง เพื่อนๆครับในฝั่งของแผนเทรดและไอเดียต่างๆเนี่ยผมจะอัปเดตไว้ในกลุ่ม Member โอ เค เอ็กซ์ เท่านั้นนะครับซึ่งจะอยู่ใน ดิสคอร์ด เพื่อนๆมาอ่านกติกาในการเข้ากลุ่มได้เลยนะครับและก็แจ้ง UID ได้เลยเนาะใครที่เทรดที่ โอ เค เอ็กซ์ เท่านั้นนะครับใครที่มีสินทรัพย์ในบัญชีหรือ Asset ในบัญชีมากกว่า หนึ่งแสน เหรียญเพื่อนๆมาแจ้งขอรับค่าธรรมเนียมที่ถูกที่สุดได้นะครับ โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยเขาจะมีการปรับระดับ วี ไอ พี ให้ และก็มีของรางวัลจากทาง โอ เค เอ็กซ์ ส่งตรงถึงบ้านด้วย มากไปกว่านั้นครับเพื่อนๆผมจะมีการอัปเกรดระดับ วี ไอ พี เพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆอีก ซึ่งมีเพียงแค่ช่องของผมช่องเดียวเท่านั้นฉะนั้นเพื่อนๆสามารถมาแจ้งรับค่าธรรมเนียมที่ถูกที่สุดได้ และก็ใครนะครับที่ชอบการวิเคราะห์ของผม เพื่อนๆจะเทรดอย่างเป็นระบบอย่างแน่นอน เพราะว่าผมเนี่ยจะมีการสอนเทรดนะครับอย่างเป็นระบบ เพื่อนๆสามารถมาเปิดดูได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเรียนอะไรเลยนะ ผมมีการอัปเดตและสอนไว้แล้วแบบฟรีๆ ซึ่งเพื่อนๆจะได้ความรู้ทั้ง basic และ Advanced อย่างแน่นอน เพื่อนๆจะเข้าใจตลาดมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับอาจารย์แล้วในฝั่งของแผนเทรดนะครับผมก็จะอัปเดตในกลุ่มนะครับ แล้วก็จะคงโฟกัสในฝั่งของขาขึ้น แต่ผมยังไม่ได้กดตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็จะกดตอนไหนก็จะพูดคุยในกลุ่ม ดิสคอร์ด นะครับซึ่งผมขยายภาพมาดูให้นะครับว่าทำไมผมถึงกดเทรดในภาพระยะสั้นนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้จากในส่วนของ Stochastic นะครับใน Time Frame Week ถ้าผมดูตามพฤติกรรมในอดีตนะผมเอาพฤติกรรมในอดีตเลยกันนะครับถ้า Stochastic เนี่ยมันมีการตัดลงแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นการปรับตัวลงมาด้านล่างเลยนะ แล้วราคาเนี่ยจะเกิดการ sideway กินระยะเวลานานนะครับหลายหลายสัปดาห์หรืออาจจะหลากหลายเดือนนะครับอย่างเช่นช่วงนี้เช่นเดียวกันนะครับ Sto มีการตัดลงแล้ว มันจะไม่ค่อยรับอยู่ที่จุดกึ่งกลางสักเท่าไหร่นะถ้าผมดูตามอดีตที่ผ่านมานะครับจะเป็นการปรับตัวลงเลยนะครับซึ่งก็จะเป็นการ sideway กินระยะเวลานาน ซึ่งในช่วงปัจจุบันเนี่ยก็กำลังปรับตัวลงมา ก็กำลังถึงจุดกึ่งกลางนะครับก็ประมาณช่วง ห้าสิบ แต่ยังไม่ได้ปรับตัวลงมาที่โซนด้านล่างเลยหรือ oversold เลยอ่ะเรามาต่อเนื่องกับเอาคอยอย่างเช่น เอ็กซ์ อาร์ พี ที่ผมได้อัปเดตไปนะ ซึ่งผมได้บอกไปแล้วว่า low เนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะเป็นเหมือนการ confirm การยก low แล้วก็มองเป็น triangle ในภาพระยะสั้นเนี่ยยังไม่สามารถผ่านแนวต้านไปได้นะ เพราะว่าในฝั่งของ Stochastic เนี่ยมา reset แล้วฉะนั้นแล้วโอกาสของ เอ็กซ์ อาร์ พี นั่นก็คือระยะสั้นเนี่ยจะเป็นพระเอกของเราว่าถ้าเขาเกิดการย่อพักตัวเกิดขึ้นต่อจากนี้เนี่ยนะครับการ confirm การยก low ไหมถ้ายก low ผมว่า เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยเป็นหนึ่งเหรียญเอาคอยที่น่าสนใจมากๆนะ เพราะว่าผมจะมองว่าจะมีการ break high ล่าสุดออกไป ทิ้งท้ายที่ทองคำในกันนะครับเพื่อนทองคำเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมานะ เป็นการทดสอบในฝั่งของแนวต้านจาก Fibo ที่ ศูนย์จุดห้า นะ ผมก็เลยมองว่าอาจจะมีการย่อพักตัวเกิดขึ้น ซึ่งถ้าการย่อพักตัวของเขาเนี่ยเป็นการยก low เนาะจาก low นี้มา low นี้แล้วยก low อีกเนี่ยประมาณสักช่วงประมาณ สองพันหกร้อยยี่สิบ ดอลลาร์เนี่ยผมก็มองว่าเป็นจุดที่น่าสนใจที่จะโฟกัสเทรดในฝั่งของขา buy ขึ้นไปเหมือนกันนะ จุด ที พี เนี่ยผมจะมองไปแถวๆช่วง high ล่าสุดนะก็จะมองเป็นการ sideway ในกรอบใหญ่ๆนะครับตั้งแต่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะครับไปจนถึงขอบล่างที่ประมาณช่วง สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพื่อนๆครับในฝั่งของแผนเทรดทองคำเนี่ยผมก็จะมีอัปเดตใน ดิสคอร์ด เช่นเดียวกันนะครับก็ผ่านทาง Member YouTube นะตกเพียงแค่เดือนละ หกร้อย บาทนะครับเพื่อนๆกดสมัครได้เลย หรือใครที่ไม่อยากเสียตังค์เดือนละ หกร้อย บาทนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าได้แบบฟรีๆนะครับผ่านทางกติกานะครับทองคำนั่นเองเนี่ยก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เทรดที่ aetos นะครับเพื่อนๆจะได้เข้าห้องเทรดแบบฟรีๆและก็จะมี อี เอ นะครับในการคำนวณ lot size แจกให้กับเพื่อนๆแบบฟรีๆด้วยนะครับสิทธิพิเศษต่างๆนะครับเพียงแค่เทรดที่ aetos เท่านั้นนะครับเพื่อนๆครับนี่ก็เป็นตัวอย่าง Bitcoin นะครับหลังจากลงมาทดสอบ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ใน Time Frame Daily นะครับตัวอย่างจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเพื่อนๆหลังจากที่ Bitcoin เกิดการ sideway พักตัวลงมาทดสอบแนวรับสำคัญนะครับจาก อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นี่แหละนะครับมีจุดที่หนึ่งนะครับลงมาทดสอบแล้วไม่ยอมหลุด หลังจากนั้นเป็นการ sideway และมีจุดที่สองที่ลงมาทดสอบก็ไม่ยอมหลุดอีกนะครับหลังจากนั้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยราคา Bitcoin ก็ดีดตัวไปต่อได้นะครับในทางกลับกันในชุดปัจจุบันของเราเนี่ยอาจจะเปรียบเทียบนะครับเป็นเหมือนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้มีการปิดหลุด อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ใน Time Frame Daily นั่นเอง เพื่อนๆอาจจะเอาจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ใช้ในการ run trend ก็ได้นะครับว่าถ้าหากปิดหลุดโอเคก็ยอม cut มุมมองที่ Bitcoin จะไปต่อถึงแสนเหรียญแสนสามหมื่นเหรียญก็อาจจะไม่เกิดขึ้นนะครับก็หวังว่าข้อมูลตรงนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับส่วนใครที่อยากได้ไอเดียหรือแผนในการเทรดสามารถ support ผมได้ผ่านทาง โอ เค เอ็กซ์ เท่านั้นนะครับก็คลิกที่ลิงก์ของผมใต้คลิปได้เลยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนครับดีใจที่ได้พูดคุยเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬมากับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ